ครับวันนี้เรามาชมสำหรับ ล้อของ Porsche นะครับ นี่เป็นตัว 718 นะครับ คันนี้เราได้ลอกสี หมดทุกจุดแล้วนะครับ ลอกสีหมดทุกจุดเลย ก็ตัวนี้เราได้ เก็บใหม่นะฮะเพราะว่ารถเดิมเคยทำสีล้อเดิมเคยทำสีมาแล้วนะฮะ เราก็เก็บใหม่หมดทุกจุดนะฮะลอกยันขนาดรูน็อตนะครับเราก็ยังลอกนะครับขนาด ท้องล้อที่อยู่ด้านในยางนะฮะ เราก็ลอกใหม่นะครับ ใหม่หมดทุกจุดนะครับก็ อันนี้เป็นดำแม่สีนะครับเป็นดำเงานะครับแล้วก็เราใช้เป็นแลกเกอร์คิตตันด้วยนะฮะ เพราะว่าเจ้าของรถได้ request มาแบบว่า เอาแบบว่าให้โดนสะเก็ดหินไม่เป็นไรนะฮะเราก็ต้องเลือกใช้ แลกเกอร์ที่ดีที่สุดนะครับที่แข็งที่สุด นะครับ ตอนนี้เราก็แขวนพ่นนะครับเพื่อ ตำแหน่งการพ่นนะครับจะได้พ่นแบบ 100% นะฮะ ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ เก็บให้หมดแล้วนะฮะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณภูนะฮะ นะครับเจ้าของ Porsche นะฮะ718นะครับก็ได้ไว้วางใจนะครับให้เราดูแลในเรื่อง body แล้วก็ล้อแม็กนะฮะ นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ เก็บให้หมดนะฮะขนาดขอบ ครับ ค่อนข้างจะ มีเนื้อหนา เดี๋ยวให้ไปดูในท้องล้อหน่อยครับ ด้านใน กิ๊บครับ โอเค ขอบคุณครับ